พลาดเรื่องนี้เสียเงินแสนง่ายๆท่านผู้ชม นี่คือปัญหาใหญ่ของคนขับรถ Benz มือสองมาอีกแล้ว แล้วก็เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ลึกที่สุดของการซ่อมรถ Benz มือสองตั้งแต่ผมศึกษามานะกว่า 5 ปีเนี่ยไม่เคยเจอปัญหานี้เลย แต่วันนี้นะ Benz VIP เนี่ยได้มาเจอปัญหาที่ลึกที่สุด ที่จะทำให้คนใช้ Benz นั้นช้ำใจ แต่ถ้าหากว่าดูคลิปนี้จบนะเจ็บแต่จบหรือว่าจบกับเราเบาสบายใจแน่นอนท่านผู้ชมเอามาดูที่ผมพูดเมื่อวานนี้ก็จะเป็นเรื่องของในส่วนของน้ำเข้าเครื่อง เนี่ยซึ่งน้ำเข้าเครื่องนี่ถ้า เอาไม่อยู่นะหรือว่าหนักๆเนี่ยมันจะทำให้ ลูกสูบติดใช่ไหมชาร์ปละลาย สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนชั้นบล็อกว่ากันเป็นแสนๆท่านผู้ชม เสียเวลาก็ว่ากันครึ่งเดือนหรือเป็นเดือนเนี่ยนั่นในส่วนของงานซ่อมแต่ทีนี้จุดที่มันเกิดปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ก็คือโอริงฝาหน้าเครื่องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นพลาสติก เวลามันบวมเนี่ย มันจะเกิดการรั่วซึมหรือว่า leak น้ำมันจะเข้าสู่เครื่องยนต์ ได้ โดยที่เจ้าของรถนั้นไม่รู้ตัวเลย นี่ครับที่ผมให้ดูเมื่อวานนี้ที่ ฝาวาล์วเห็นไหมฮะเนี่ยมันเป็นน้ำเป็นเหมือนกับชานมเนี่ยปกติน้ำมันเครื่องมันจะออกสีน้ำตาลใช่ไหมฮะ แล้วก็น้ำยาคูลแลนต์เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าพอมาผสมกันเนี่ยมันเป็นเหมือนชานมนี่ก็คือมันผสมกันแล้ว แล้วเคสนี้เนี่ยเจ้าของรถเนี่ย เพิ่งใช้แล้วรถมันยังไม่ได้เกิดปัญหา แบบหลายเดือนเนี่ยเพิ่งรู้อ่ะพูดง่ายๆมันก็เลยไม่ทำให้ลูกสูบติด ก็เลยรอดประเด็นนั้นไป แต่ทีนี้ผมก็จะมาบอกว่า จุดนี้ ไม่มีใครเคยพูดเรื่องนี้ก่อน ส่วนใหญ่เวลาที่ผมไปซ่อมรถรุ่นนี้นะ เขาจะ เปลี่ยนเฉพาะฐานกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยพวกนี้ ซึ่งในฐานกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ รูที่ น้ำมันเครื่องเข้า แล้วก็ในส่วนของ น้ำยาหล่อเย็น พอฐานกรองน้ำมันเครื่องมันรั่วเนี่ย หรือว่าโอริงมันเสื่อมสภาพเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าออยเครื่องแตกเนี่ยมันจะทำให้ น้ำยาหล่อเย็นผสมกับน้ำมันเครื่อง แล้วก็เข้าสู่เครื่องยนต์ก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นลูกสูบติดชาร์ปละลาย เช่นเดียวกันท่านผู้ชม แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะแก้ปัญหาก็คือเปลี่ยนแค่ฐานกรองน้ำมันเครื่อง ก็จะจบกันแล้ว แต่สุดท้ายมันไม่จบท่านผู้ชม นี่แหละประเด็นพอมันไม่จบเนี่ยจะรู้ได้ยังไงแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ยากมากในการตรวจสอบ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ไม่มีความรู้เรื่องช่าง หรือว่าไม่มีความรู้เรื่องรถ Benz เนี่ยตลอดจนข้อมูลในเชิงลึกของเครื่องยนต์ m271 evo เนี่ยบอกเลยครับว่าไม่จบแน่นอน และวันนี้ผมก็ได้ถามช่างผู้เชี่ยวชาญนะซึ่งเป็นช่างที่ซ่อมรถ Benz เป็นช่างจากศูนย์ Benz ไทยแลนด์เลยนะมีประสบการณ์กว่า 20 ปีที่มาแก้ปัญหาคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าช่างที่เก่งจริงๆเนี่ยจะรู้ต้องมาเปิดในส่วนของ ปั๊มน้ำตัวนี้ฮะ เนี่ยมาเปิดวาล์วน้ำออกเนี่ย ถึงจะรู้ว่า มัน เคยเปลี่ยนในส่วนของโอริง ฝาหน้าเครื่องหรือไม่โดยใช้มือแย่เข้าไป ตรงรูนี้ครับตากล้องถ้ามันสะดุด ถึงมีการ อาจจะมั่นใจได้เลยว่ามีการ ซ่อมมาแล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วเวลาที่เขาซ่อมเขาจะซ่อมยังไง แน่นอนครับเวลาที่เขาซ่อมเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยน โอริงตัวนี้ ต้องเปลี่ยนตัวริงตัวนี้ออกมาแล้วก็มีการตีปลอกเพื่อทำให้โอริงตัวนี้เนี่ย มันไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วน้ำมันจะไม่รั่วซึมเข้าในส่วนของเครื่องยนต์ถึงจะจบ แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนแค่โอริงไปเนี่ยอาจจะใช้งานไป3 ปี 5 ปีอาจจะไม่จบและจะเกิดปัญหา แบบนี้ได้น้ำเข้าเครื่องได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะพามาดูส่วนของการรื้อ มันรื้อแบบมโหฬารมากท่านผู้ชม เห็นไหมรื้อออกมาแทบจะบอกว่าทั้งหมดของเครื่องยนต์เลยเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นลูกสูบเลยเนี่ยเครื่องเบนซิน4สูบเนี่ยสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นี่แหละครับคือลูกสูบหลายๆท่านที่ไม่เคยเห็นนะจะได้เห็นกันจะๆเลยนี่แหละครับเขาเรียกว่าเบนซินเทอร์โบ4สูบ เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของเอาไฟชัดๆให้เห็นเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงลูกสูบนี่ครับลูกสูบ ความจุของมันก็คือ 1.8 ลิตรนะภาษาที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือเครื่อง 1,800 ตัวนี้จะประมาณสัก204แรงม้าแรงบิดก็ประมาณ310นิวตันเมตรแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ5 สปีด จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณสัก 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรแต่นี่ก็คือสเปคเครื่องแต่ว่าผมกำลังจะบอกให้รู้ว่า ปัญหาเพียงแค่ โอริงตัวเดียวเนี่ย ที่มันรั่วจะทำให้รื้อแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่า มันยิ่งใหญ่หนักหนาไหมล่ะ นี่แหละครับคือความลับของเครื่องยนต์ M271 evo ที่หลายท่านไม่รู้และวันนี้ ผมวินคาก็ได้เอาความรู้นี้มาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแล้วแล้วทีนี้จะมาดูส่วนของฝาสูบ ที่เขา รื้อออกมาเนี่ยหน้าตาของฝาสูบจะเป็นแบบนี้ จะต้องส่งฝาสูบตัวนี้ไปโรงกลึง เนี่ย ตรงนี้เพื่อไปเช็คว่า มันมีการโก่งหรือไม่และก็เช็คในส่วนของพวกวาล์วต่างๆว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ แล้วหลายๆท่านที่อยากรู้ว่า4สูบ16วาล์วมันเป็นยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยวาล์วแต่ละตัวเนี่ย แต่ละสูบมันก็จะมีวาล์วอยู่4ตัว1 2 3 4ฝั่งไอดีแล้วก็ฝั่งไอเสียอย่างละ2ใช่ไหม4 8 12 16นี่แหละครับคือ4สูบ16วาล์ว ของ Benz นะ งานใหญ่จริงๆท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ไม่น่าเชื่อนะเพียงแค่โอริงฝาเครื่อง ตัวเดียวเนี่ยจะทำให้ต้องรื้อขนาดนี้ทีนี้มาดูส่วนของฝั่งด้านนี้ จะได้มาดูว่าแต่ละส่วนของมันนั้นเป็นยังไงซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากนั้นนะช่างที่รื้อมาเขาก็จะมาส่วนของในส่วนของเนี่ย ท่อน้ำเห็นไหมท่อน้ำพลาสติกพวกนี้เนี่ยเริ่มจะกรอบเริ่มจะแตกแล้วพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย มันเป็นงานที่พอรื้อออกมาเนี่ยมาเจอในหลายๆส่วน เนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหม พวกชิ้นส่วนต่างๆพวกท่อน้ำเนี่ยสำคัญมากของ M271 evo เนี่ยถ้า ไม่ตรวจสอบให้ดีนะสุดท้ายมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเครื่องยนต์ overheat ได้ เนี่ยพวกท่อน้ำข้างเครื่องส่วนใหญ่มันจะแตก เพราะมันเป็นพลาสติกมันกรอบแตกเพราะมันอยู่ในจุดที่มีความร้อนเนี่ยมันมักจะแตกบริเวณนี้ นี่นะแต่ตัวนี้ของเดิมลูกค้าจะเป็นของแท้นะมี โลโก้ Benz อยู่ด้วยอันนี้คือของแท้นะ แท้ติดรถ เนี่ยส่วนพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพลา ราวลิ้น แล้วก็เฟือง camshaft เนี่ยสองตัวนี้ หรือที่เรียกว่าเฟือง advance เนี่ยคือ2ตัวนี้แต่เบื้องต้นเมื่อวานนี้เนี่ย ช่างผู้เชี่ยวชาญของเราเช็คแล้วว่าเฟือง camshaft เนี่ยองศามันไม่เคลื่อนมันอยู่ในตำแหน่งปกติ การจุดระเบิดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าทั้งหมดนี้มันรื้อออกมา เยอะมากฮะ ผมอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ เพียงแค่โอริงตัวเดียวบวม ปัญหาใหญ่ต้องรื้อขนาดนี้ใช้เวลาคันนี้นะ ก็ประมาณเนี่ย7 วันท่านผู้ชมเพราะว่าจะต้องส่งตัว ฝาสูบเนี่ยไปให้โรงกลึง ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งและในส่วนของค่าใช้จ่าย หนักๆแบบนี้ประมาณเท่าไหร่แน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่าเอาเป็นว่าประมาณสักครึ่งแสนก็แล้วกันแต่ถ้าหากว่าพลาดสมมุติว่าไม่ได้เปิดฝา สูบดูเมื่อวานนี้นะแล้วขับไป มันเกิดปัญหาในส่วนของลูกสูบติดชาร์ปละลาย แน่นอนครับจากเสียเพียงแค่ครึ่งแสนนี่อาจจะเป็น 2 ถึง 3 แสนบาทเลยท่านผู้ชมนี่คือเรื่องใหญ่ของคนใช้รถ Benz นะทีนี้ผมก็จะมาบอกว่า คันนี้เนี่ยเป็น e250 CGI Cabriolet ซึ่งเป็นรถเปิดประทุนของค่าย Mercedes-Benz ผลิตในช่วงปี 2009 ถึงปี 2012 ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ในหลายรุ่นอย่างเช่น E-Class W212 โฉม4ตาที่ผลิตในช่วงปี 2009 ถึงปี 2012 เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น E200 E250 CGI ใช้เครื่องยนต์เดียวกันนอกจากนั้นก็จะเป็น W204 ก็จะเป็น C200 C250 CGI ก็ใช้เครื่องยนต์ M271 evo เช่นเดียวกันเพราะเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้อยู่ในหลายรุ่นนอกจากนั้นยังอยู่ใน SLK นะก็คือเป็นสปอร์ต 2 ประตูของรถ Benz W218 ที่ผลิตในช่วงปี 2010 ถึงปี 2013 ก็ใช้เครื่องยนต์ M271 evo เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ ผมอยากจะฝากเตือนจากความห่วงใยนะ ว่า คนไหนที่ซื้อรถมาแล้วหรือใช้รถอยู่คุณอาจจะเคยมีการเปลี่ยนฐานกรองน้ำมันเครื่องมาแล้วมันยังไม่จบท่านผู้ชมคุณเปลี่ยนฐานกรองแล้วเปลี่ยนท่อน้ำข้างเครื่องแล้วยังไม่จบ คุณจะจบต่อเมื่อคุณทำแบบนี้เท่านั้นคุณจะต้องเปลี่ยนโอริง ฝาหน้าเครื่อง ให้จบ มันถึงจะไม่มีปัญหา และผมอยากจะบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรถฉันรถผมใช้งานมาไม่ถึงแสนโลจำเป็นต้องทำไหมบอกเลยครับว่าจำเป็นต้องทำเพราะว่าโอริงมันเสื่อมสภาพมันได้เวลามันแล้วรถพวกนี้เนี่ย ถ้าส่วนใหญ่น่ะเกิน10 ปีโอริงมันจะบวม แทบทุกคันเลขไมล์อาจจะไม่ถึงแสนก็บวม120,000ก็บวม100,000ก็บวม150,000อย่างคันนี้ก็บวมท่านผู้ชมยิ่งเลขไมล์เยอะยิ่งเสี่ยงสูงฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครคุณก็ไปหาอู่ที่คุณไว้ใจให้เขาตรวจสอบแล้วเขาซ่อมจุดนี้ แต่ถ้าหากว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ลองหาอู่ในภูมิภาคในจังหวัดใหญ่ๆหรือถ้าหากว่ามั่นใจ Benz VIP อยากจะให้ Benz VIP นั้นเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแก้ไขให้ประเด็นนี้ ซ่อมจบแต่เจ็บหรือว่าเจ็บกับเราสบายใจกว่าเนี่ยคุณก็สามารถที่จะติดต่อที่ Benz VIP อยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานครเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลานะ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 จุดเด่นของ Benz VIP นี่ก็คือการันตีงานซ่อม 1 ปีท่านผู้ชม ถือว่าการันตีมากที่สุดในย่านนี้และอะไรที่อื่นส่วนใหญ่นะจะการันตีประมาณ 3 เดือนบางที่ก็ 6 เดือนหรือบางที่ก็ไม่มีเลย ที่นี่ก็การันตีมากกว่าที่อื่นนั่นเอง Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณนั้นมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ